เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่องการผูกโกรธ โกรธแล้วได้อะไร มีโทษอย่างไรบ้าง และท่านอาจจะคิดว่าการดำเนินชีวิตด้วยความโกรธ เป็นการแสดงอำนาจที่แท้จริง โกรธใครได้แสดงว่าเรามีอำนาจที่จะแสดงได้ แต่เราลืมนึกไปว่าคนที่ชอบโกรธ ผูกโกรธมักโกรธนั้น จะไร้มิตรภาพ จะขาดคนเกรงใจ แต่จะมีแต่คนกลัว และจะไร้มิตรที่ดี จะมีแต่คนประจบสอพออยู่ใกล้ๆตัว เพราะอะไร เพราะไม่มีใครกล้าบอกความจริงแก่คุณ คุณก็จะได้รับแต่ความเท็จ จะมีคนประจบสอพอเอาข้อความต่างๆมาให้คุณเป็นส่วนใหญ่ ความโกรธนั้นทำลายเราแม้กระทั่งร่างกายนะ ไม่ใช่จิตใจอย่างเดียว คิดดูสิ หัวใจก็เต้นแรงเวลาโกรธ ระบบเลือดก็เสีย โรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมา การอยู่ในความโกรธนั้น เหมือนกับเราอยู่ในกลางกองเพลิง ท่านทั้งหลายคิดดูก็แล้วกันว่า เห็นบ้านเรือนที่ถูกเพลิงสุมเผาไหม้อยู่นั้น ทรัพย์สินเงินทองข้าวของต่างๆ แม้แต่ชีวิตของเรา ถ้าอยู่กลางกองเพลิง ก็ต้องถูกเผาไปด้วยฉันใด ความโกรธนั้นเหมือนกับกองเพลิง ซึ่งมันสุมอยู่ในใจของเรา เมื่อใดก็ตามเราโกรธจัด เมื่อนั้นเรากำลังสุมไฟเผาตัวเอง การที่เราไปโกรธคนอื่นต่อ นั่นเป็นปลายเหตุนะ คือเป็นแค่ไฟที่มันลามออกมาจากตัวตนของเรา แล้วก็ไปเผาผลาญคนอื่น อย่าคิดว่าเรามีอำนาจที่จะโกรธใครก็ได้ พยายามระงับความโกรธ ตั้งสติยับยั้งให้ดี คนโบราณบอกว่าเวลาที่โกรธให้นับ1ถึง100 แล้วเราจะหายโกรธ นั่นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ท่านคิดดูก็แล้วกันว่า ระหว่างที่ท่านนับ1ถึง100กำหนดลมหายใจก็ตามที เราจะมีสติยั้งคิดขึ้นมาทันที และที่สำคัญที่สุด มองให้เห็นคนอื่นว่าเขามาโกรธ หรือว่ามาเกลียด มาใส่ร้าย มายุให้เราโกรธ แล้วเราเป็นคนโกรธเองเนี่ยเป็นเหยื่อของเขาใช่หรือไม่ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะยั่วยุอย่างไรก็ตามที ถ้าเราไม่โกรธ เราก็ไม่หลงกลเขา แต่เมื่อใดก็ตามเราโกรธแสดงว่าเราหลงกลคนคนนั้นทันที นี่แหละมันสำคัญมาก ฉะนั้นเวลาที่เรามีอารมณ์โกรธขึ้นมา ขอให้นึกถึงสุขภาพ นึกถึงมิตรภาพ นึกถึงสถานะของเราทันทีว่า เราสมควรจะโกรธหรือไม่ ส่วนใหญ่แล้วผู้นำองค์กรส่วนมาก มักจะแสดงความโกรธต่อลูกน้อง เพราะคิดว่าถึงอย่างไรลูกน้องก็คือลูกน้อง บางคนโกรธจัด เป็นลมไปก็มี นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะโกรธแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือความเกลียด ความเกลียดชัง ความไม่เป็นที่ไว้ใจ และความจริงจะไม่ปรากฏสำหรับคนโกรธจัด เพราะลูกน้องที่รักเราบางครั้งเขาอยากจะบอกความจริงแก่เรา แต่เพราะกลัวว่าถ้าบอกไปแล้ว เราจะโกรธเขา เขาก็ระงับความจริงนั้นเสีย แล้วก็ไปพูดเรื่องอื่นซึ่งไม่จริง และเราก็พอใจ ในที่สุดข้อมูลของเราก็ไม่พอ เราก็ตัดสินปัญหาต่างๆ ผิดพลาดไปได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโกรธเนี่ย ขอให้คิดว่าเราจะไม่มีความจริง ความมึนงงสงสัยมันจะเกิดขึ้นทันทีเลย โมหะก็จะเกิดขึ้น สติก็จะไม่มี จะยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ยาก ท่านสาธุชนทั้งหลายคงจะทราบดีว่าคนทุกคนเนี่ย เวลาโกรธเป็นยังไง เราก็เคยโกรธ ท่านทั้งหลายผู้ชมก็เคยโกรธ โกรธแล้ว หน้าตาเป็นอย่างไร คนใกล้ชิดเป็นอย่างไร เราก็ทราบดี โกรธทุกครั้งเสียใจทุกคราว โกรธทีใด โกรธทีไร ลมหายใจของเราแทบจะขาดไป ผู้คนในบ้านรนลานกันไปหมดเลย นั่นเป็นเพราะว่าเรากำลังสุมไฟเผาบ้าน เผาภรรยา เผาลูกของตัวเอง เผาลูกน้องคนข้างเคียง บางทีข้อมูลข่าวสารต่างๆ เราเผาทิ้งหมดเลย ด้วยความโกรธของเรา เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายมาตัดความโกรธกันเถิด ขอเจริญพร